วันที่ 14 ตุลาคม 2568 คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ โดยรองศาสตราจารย์สมบัติประชนสาร อาจารย์สาขาวิชาเทคโนโลยีสถาปัตยกรรม จัดกิจกรรมท่องเที่ยว One Day Trip โตแสลงโทน สัมผัสประสบการณ์ใหม่ในชุมชนโบราณ ณ ตำบลแสลงโทน อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ โดยได้รับเกียรติจากนายจำเริญแหวนเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นประธานกล่าวเปิดกิจกรรม และต้อนรับนักท่องเที่ยว ซึ่งประกอบไปด้วยผู้บริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ นำโดยรองศาสตราจารย์ดร.ศิรานีจุโธปมา รักษาราชการแทนอธิการบดี นายอำเภอประโคนชัย หัวหน้าส่วนราชการ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานบุรีรัมย์ ชมรมมัคคุเทศก์และท่องเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์ ภาคเอกชนและสื่อมวลชนจำนวนกว่า 30 คน โดยมีผู้บริหารเทศบาลตำบลแสลงโทน ผู้นำชุมชน กลุ่มท่องเที่ยวโดยชุมชนบ้านแสลงโทน และประชาชนในพื้นที่ให้การต้อนรับ เส้นทางกิจกรรมเป็นการนำนักท่องเที่ยวขอพรศาลตาปู กระโจมเนียตะกงสเราะ ชมต้นแสลงโทน ต้นไม้โบราณซึ่งเป็นที่มาของชื่อชุมชน จากนั้นนั่งรถอีแตนเที่ยวรอบหมู่บ้าน ชมคูน้ำกำแพงดินสมัยทวารวดีอายุนับพันปี เดินชมวิถีไทยขแมร์ บ้านโบราณหมู่ 4 แหล่งทำเสื่อกกและดอกไม้ประดิษฐ์ กราบพระพุทธรูปโบราณในอุโบสถเก่าวัดแสลงโทน แวะชมบ้านไม้โบราณอายุ 80 ปี พร้อมชิมเมี่ยงกลีบบัวกุ้งจ่อม และน้ำเกสรดอกบัว ร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปทำภาพพิมพ์ลายใบไม้ ดอกไม้สด ชมผ้าแสลงและหัตถกรรมฝีมือคนในชุมชน ปิดท้ายด้วยการเยี่ยมชมกลุ่มนาแปลงใหญ่ กลุ่มแปรรูปข้าว และรับประทานอาหารพื้นถิ่น ข้าวกล้องงอก แกงหมูฮอง ไข่เจียวสมุนไพร ส้มตำแสลงโทน และขนมครกไรซ์เบอร์รี่สลัดไข่ผำ กิจกรรมการท่องเที่ยวในครั้งนี้เกิดขึ้นจากโครงการวิจัย ถ่ายทอดเทคนิคการจัดกิจกรรมในฐานการเรียนรู้เพื่อการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ ชุมชนโบราณบ้านแสลงโทน อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ มีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มฐานเรียนรู้กิจกรรมท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ในชุมชน ได้แก่ฐานเรียนรู้วัด ผ้า นา บ้าน เพิ่มความหลากหลายของอาชีพจากการท่องเที่ยวในชุมชน สร้างรายได้เสริมให้คนในชุมชนในห่วงโซ่ ผ่านการพัฒนาเส้นทาง และกิจกรรมท่องเที่ยวในฐานเรียนรู้ รวมถึงสำรับอาหารพื้นถิ่น อาหารว่าง เครื่องดื่ม และของที่ระลึก โดยการมีส่วนร่วมกับชุมชน ผู้บริหารเทศบาลตำบลแสลงโทน ผู้นำชุมชน โรงเรียนแสลงโทนพิทยาคม กิจกรรมท่องเที่ยวกรีนโลคอล มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ และกลุ่มท่องเที่ยวโดยชุมชนบ้านแสลงโทน